ขอสักการะเคารพบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บารมีทั้งสิบสี่จังหวัดภาคใต้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัวสักกุลปิภพครูหมอนั่งของข้าพเจ้าตลอดจากนั้นข้าทวามเคารพพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านที่อยู่หน้าโรงนั่งหน้าเวทีคอนเสิร์ตหนังตะลุงน้องเดียวคนหนัง
สุดยอดนายหนังตะลุงแห่งยุคหนึ่งเดียวในภาคใต้หนังน้องเดียวสุวรรณแว่นทอง จัดแสดงหนังตะลุงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้พี่น้องชาวหาดใหญ่เปิดให้ชมฟรีชมกันแบบฟรีๆการบันทึกการแสดงสดหนังตะลุงจอยักษ์ครั้งแรกในหาดใหญ่ กับหนังตะลุงเรื่องใหม่ที่ท่านไม่เคยแลที่ไหนมาก่อนหนังน้องเดี่ยวสุวรรณแว่นทองชมกันแบบฟรีๆที่สนามตลาดนัดยรรยงถนนพลพิชัยหาดใหญ่ในวันอังคารที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้อังคารที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปพลาดไม่ได้ ชมฟรีการบันทึกการแสดงสดหนังน้องเดี่ยวสุวรรณแว่นทองกับการแสดงเรื่องใหม่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปที่สนามตลาดนัดยรรยงถนนพลพิชัยหาดใหญ่
ทั้งล็อกทั้งร้อยได้แรงออก
จำสุภาษิตแม่ไว้ตลกคนจีบเมียเพื่อนนั้นข้าร่มเป็นตอรูปล่อเป็นรองลูกจ้องได้เปรียบเสียงเงียบตายโหงเจ้าของโลงได้เบีย ตามนั้นแหละอย่าไปปลาพื้น